นักมวยจะต้องมีการไหว้ครูรำมวย ซึ่งเป็นการร่ายรำท่าทางการต่อสู้ เพื่อการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณ และความเคารพต่อครูมวย ผู้อบรมสั่งสอนวิชา
ตอนนี้ก็ดูเขาโชว์มวยไทยนะคะทุกคน ดูก็ช่องของ Suwanya Lehtioe นะทุกคน ที่เมืองโบราณ สมุทรปราการ
ตอนนี้การแสดงจบลงแล้วนะคะ ท่านใดต้องการถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงสามารถถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงได้ฟรีเลยนะคะ เชิญที่ด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ Now the show is finished. You can take a photo with them free service. 现在表演结束了，可以跟他们免费拍照。
เราก็ดูโชว์จบแล้วทุกคน เราก็ลงมาข้างล่าง เมืองโบราณ ตรงโน้นอะไรอ่ะ ตรงโน้นยังไม่ได้ไปเดินเลย ดูสิความสวย สวยมากเลยทุกคนเราไม่ได้เดินไปทางโน้นนะ มันร้อนมากเลย ทางโน้นเราไม่ได้เดินไปทุกคน สวย แต่ร้อนมาก เห็นไหมพระสามองค์ ยืน มองไปตรงนู้นนะทุกคนเห็นปะ ความสวยมองไกลๆจะสวยมาก เมืองโบราณ นั่งรถกอล์ฟถ้าจะดี จะได้เห็นแบบ สวยงามมาก สวยงามมากเลย